ฉันคิดออกแล้ว ว่าทำยังไงแหวนจะหลุดจากนิ้วเธอ นี่ไง ฉันล้อเล่นน่ะก็จะเห็นเธอเครียดน่ะ
ก็ใช่ดิถอดไม่ออกนี่
เอางี้เดี๋ยวฉันเข้าไปหาอะไรลื่นทานิ้วจะได้แหวนหลุดไง
ไปเร็ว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 นะ
ได้
เฮ้ยมาเร็วเฮ้ยแป้ง เห็นแหวนไหมครับ
ไม่เห็น
แล้วคุณแป้งรู้ได้ไงครับแหวนอะไรครับคือผมจะมาถามนะแหวนที่ปูนิ่มเนี่ยเข้ามาโชว์แป้งครับ
ก็นั่นแหละไม่เห็น
เอาเหรอเฮ้ยไม่เห็นต้องทำไงอ่ะ เฮ้ยไม่แน่นะอาจตกอยู่แถวนี้ก็ได้พวกเราช่วยหาลูก
ค่ะ
ปูนิ่มไว้ตรงไหนครับ
ก็แถวนี้ค่ะ
จริงเหรอ
แถวนี้แล้วมันอยู่ไหนอะ
แป้ง นี่เจอแล้วเจอครีมแล้วนี่ เอาทานิ้วนะแหวนจะได้หลุดนี่เลย หลุดออกจากโรงจำนำไง
โอ้โห คอเดียวกันเลยครับ นี่ไปจำนำที่โรงจำนำไหนมาครับ ผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเป็นแหวนเนี่ยอย่าไปเลยครับโรงจำนำนะดอกเบี้ยมันแพงร้านทองดีกว่าครับขายขาดไปเลย
นี่ ชวนออกนอกเรื่องเฮ้ยตกลงไม่เห็นแหวนแน่นะครับ ไม่เป็นไรครับมันอาจจะตกอยู่ข้างนอกก็ได้เดี๋ยวผมไปหาข้างนอกแล้วกัน เฮ้ยพวกเราพวกนี้เมื่อกี้ผ่านมาทางไหนบ้างครับ
ทางนี้ค่ะ
ไปดูทางผ่านดีกว่า
ไปค่ะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
ทางนี้ค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยนี่ไงนี่ไง หมุนไม่กดเดี๋ยวแหวนมันเป็นรอยด่างเป้า
จ้างหัวแหวนมันเถอะ
เอาเหรอ ออกไหม
ไม่ออกหมุน
เอาใส่ไหลไหม
หมุนช้า
เจ็บปะเจ็บปะ
เจ็บมากไหมครับ
เจ็บปะดิ
เจ็บมาก เย้ พวกเราฉันเจอแหวนแล้ว นี่แหวนอยู่นี่ แหวนนี่ไงเจอแล้ว แล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงครับเนี่ย
ก็ไม่รู้อยู่ดีมันก็มาติดอยู่ในนิ้ว
อยู่ดีๆก็ไปติดอยู่กับนิ้ว
เรื่องเป็นอย่างนี้ค่ะคุณชัดเจนคือเดือนน่ะนึกสนุกก็เลยเอาแหวนไปสวมในมือยายแป้งแล้วแป้งก็ถอดไม่ออกเรื่องก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับคุณเดือน แสดงว่านิ้วคุณแป้งเนี่ยอยากสวมแหวนแต่งงานใช่ไหม ใส่แล้วมันก็เลยถอดไม่ออก
นี่
อย่าไปแซวพี่แป้งเขาเลยค่ะคือปูนิ่มเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิงดีนะคะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยก็อยากสวมแหวนแต่งงานปูนิ่มสิคะก็อยากเหมือนกันค่ะ
ใครจะไปอยากสวมแหวนของนาย
ปากแข็ง
ปากแข็งที่ไหนล่ะใครจะไปอยากสวมแหวนของนายแหวนของนายมันมาติดอยู่ในมือฉันเนี่ยแล้วมันถอดไม่ออกเข้าใจไหมเนี่ยถอดเท่าไหร่มันก็ถอดไม่ออกถอดไม่ออกถ้ามันออกแล้วถ้ามันออก ถ้ามันออกฉันก็คืนนายไปแล้ว
แป้ง แป้ง พวกนายนะแป้ง
เอา